สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่นะคะในช่วงของ Big Boss ลุยทุ่งค่ะ วันนี้นะคะน้องบีนะคะกับพี่เปิ้ลนะคะแล้วก็อันนี้คุณลุงหรือว่าเป็นคุณพ่อของผู้จัดการนะคะของสหกรณ์ปฏิรูปนะคะที่ดินศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยนั่นเองค่ะ
ผู้จัดการ
วันนี้เรามาอยู่ตรงแถวไหนคะพี่เปิ้ล
ต้องถามคุณพ่อค่ะ
<laughs> เดี๋ยวตั้งแต่ไปรับคุณพ่อมานะ
เออ ต้องบอกก่อน
โอ้มาไกล
ทุ่งนาลาด
พ่อคุณพ่อแนะนำ
มาก
ก็
ตัวก่อน คุณพ่อชื่ออะไร
ทุ่งนา
อ่า
คะ
พ่อชื่อลุงจรัญแตงกง
อ่า เป็นพ่อของผู้จัดการนะคะ สหกรณ์การเกษตร
อยู่บ้านเลขที่เท่าไหร่คะ
ดินศรีสัตว์
สี่หนึ่งทับหนึ่งหมู่สองท่าชัยของเรานี่แหละ
คุณพ่อ
ค่ะ และตรงบริเวณนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้าน
อ๋อ
ทุ่งนา
อะไร
ทุ่งนาวังรัก
ทุ่งนาวังรัก
ทุ่งนาวังรัก โอ้โห เข้ามาไกลมากแล้วน้องบีเนาะ
อ่า
ไก่โคตร <laughs> ปกติแล้วแถวละแวกนู้นเขาจะปลูกอ้อยกันนะคะ
<laughs>
แต่พอนี้มาปลูกข้าว
ใช่
โอ้โหดังกงอ้อย
แต่ก็มีนะคะ บริเวณข้างๆก็มีเหมือนกันเนาะ
เอออันนี้มันข้าวทั้งนั้นเราลงไปเนี่ย
ข้าวทั้งนั้นใช่ไหมครับ
ข้าวหมดเลย
อ่า
คุณพ่อปลูกข้าวพันธุ์อะไรคะเนี่ย
ใช่
พิโลกสองอันเนี้ย
กี่ไร่คะ
อันนี้มีแปดไร่พื้นเนี้ย
พื้นที่นี้มีแปดไร่ปกติแล้วคุณพ่อทำกี่ไร่
อ่า
หน่อยเดียว
มันหน่อยเดียวแค่อีกสองสามแปลงแปลงละห้าไร่สิบไร่
อ๋อหน่อยเดียว
อืม
แต่ก็ถือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของ Big Boss การเกษตร
เออ
ใช่ค่ะ
ค่ะคุณพ่อใช้ตัวไหนบ้างคะเนี่ย
ก็
ยูเรียผสมซุปเปอร์โบลิส
เนี่ยเออใช่ใช่ใช่แต่ว่ายาเรายังไม่ได้ใช้ช่วงเนี้ย
เนาะ แล้วก็
เออ ใช่
อ่า
เพราะว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเปิ้ลจะอธิบายให้คุณพ่อฟังแล้ว
จ้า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 
เออ
ใช้นะคะ
จ้า
เพราะตอนนี้คุณพ่อนี่ปลูกข้าวพิโรจน์นี่ได้กี่วันแล้วคะเนี่ย
ก็ได้สิบเจ็ดวันละ
สิบเจ็ดวัน
ใส่ปุ๋ยได้ห้าวันวันนี้แหละ
ห้าวันวันนี้นะคะนี่
ดูนะคะว่าใส่ปุ๋ยห้าวันแล้วดูรากนะคะ
นี่ค่ะ ซูมนะคะ ลากขนาดนี้นะคะ แค่ห้าวันนะคะ
แล้วก็ใบเขียวตั้งดีเนาะพ่อเนาะ
นี่เห็นไหม ใบเขียวตั้งนะคะเราก็ใบมันมันดีใช่ไหมพ่อ
อืม
ใช่ใช่
พ่อชอบใจซูเปอร์โบลิสเนี่ยยังไง
อืม
ทำไมถึงชอบไอ้ตัวนี้
ก็มันคงทนและนาน
คนทนและนาน
นานเออเคลียร์นานเป็น
อืม กินอาหารนาน
เหรอ
อืม
เดือนนะถ้าอย่างเราใช้ยูเรียธรรมดามันแค่ยี่สิบวันหรืออะไรนี่มันก็ไปละจางแล้ว
กินอาหารนาน อืม
อืม
แต่ตัวนี้มันเป็นเดือนน่ะเอออันนี้
ข้าวก็เหลืองแล้วเนาะ
นี่นี่เป็นเดือนเลยใช่ไหม
เป็นเดือนเลยล่ะ
อันนี้เป็นเดือน
ปกติแล้ว พ่อต้องหว่านปุ๋ยกี่รอบคะ
ก็ที่มันผ่านมาเอารอบเดียว
เหรอที่ใช้ปุ๋ยคูโปลิเนี่ยใช้รอบเดียว
นะรอบเดียวเลย
ประหยัดประหยัด
แต่ถ้าธรรมดานี่เราก็ต้องหลายรอบใช่ไหมพ่อ
<laughs> อันนี้ก็แค่สองรอบ
เออ
สองรอบ
เออสองรอบ
เออ
เพราะว่าหว่านปุ๋ยแต่งหน้าอีกรอบนึงใช่ไหม
อ่า
ใช่ใช่
คะ อันนี้พ่อข้าวได้กี่วันนะห้ากี่วัน
สิบเจ็ดวันแล้ว
สิบเจ็ดวัน แล้วก็เพิ่งหว่านปุ๋ยย้อนกลับไปห้าวัน
ได้ห้าวัน
วัน
นะคะ ใบก็ตั้งตรงแล้วมันแตกกอขึ้นมาไหมคะ
ก็มันก็สวยดีแตกกอสวยดีเอ
เหรอเพราะ
อืม
อ
ว่าคุณพ่อเนี่ยหว่านข้าวห่างๆ ไม่ให้หว่านข้าวแน่น
ใช่ เพราะเขากลัวข้าวจะแน่น
อ่า
แล้วมันจะออกรวงแบบไม่ค่อยนั่นนะพ่อเนาะมันแน่นเกิน
มัน มันรักษายากถ้าเกิดหนอนเกิดเพลี้ยนี่มันรักษายากไง
ใช่ ใช่
อ๋อใช่
เอาหวานมะพร้าว
คุณพ่อต้องใช้รวยโคตรๆใช่ไหมคะน้องบี
ใช่แล้วค่ะ
มันจะได้กันแมลงหนอนเพลี้ยคุณพ่อ
เคย
ถูกต้อง
เคยดูในโทรทัศน์เมื่อก่อนจะหว่านนี่มันเขาให้หว่านไร่ละยี่สิบห้ากิโลเอ๊ะมันเป็นไปได้เราก็เอาสามสิบโลไปเลย
อืม เออ เอาเพิ่มมากกว่าเดิม
อ่าเพิ่มมากกว่าเดิม
<laughs> เอาเอาเพิ่มไปอีกหน่อยนึง
เออใช่
อ่า ค่ะ
เด็กหมอดินเขาแนะนำไงอ๋อให้
อ๋อค่ะ
อืม
ยี่สิบห้ากิโลต่อไร่อย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
แล้วก็
เลยพ่อเอาสามสิบไปเลย
อ๋อ ก็หว่านไปนะคะ
อืม
ก็ถือว่าโอเค ชื่นชอบ ตอนนี้แมลงหนอนเพลี้ยก็ยังไม่กวนไม่นั่น
ครับ
ยังไม่
อะไร
ยัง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 
กวน ใบสวยมาก
ถือ ใช่ค่ะ ใบสวยเดี๋ยวเราต้องมาดูอีกทีหนึ่งตอนข้าวที่จะ
อืมเขียวดิ ตอนพ่อข้าวจะออกรวงอีกครั้งนะคะ
ออกออกรวง
อืม
น้องบีก็จะมาถ่ายทำอีกรอบ
ใช่
จ้ะ
นึง
ใช่ใช่ก็คือว่า
เนาะเพราะจะดูดูผลผลิตด้วย
เดี๋ยวพอข้าวตั้งท้องก็อยากจะให้ทดลองใช้ปุ๋ย Big Boss สิบแปดแปดยี่หกเพราะไอ้ตัวนี้มันจะไปเพิ่มน้ำหนัก
ตัวเล็ก
จ้ะ
ลูกหนึ่งหว่านได้สามไร่ค่ะ
ตัวยี่ห้ากิโล
แต่ตัวนี้ซูเปอร์โบลิสก็ใช้กันอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว
หัวเชื้อแม่ปุ๋ย
อันนี้พ่อใช้แค่ลูกเดียวเนี่ยเนี่ยแต่งหน้าเนี่ย
นะคะ
อืม
เนี่ยลูกเดียวนะเนี่ย
ที่จริงมันต้องประมาณสองลูก
เดี๋ยว
ไม่ได้ไม่ได้ใช้เกินไม่ได้
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใช้ตัวไหน
นี่แหละ
ยูเรียผสมโบลิสนี่แหละ
โบลิสนี่แหละใช้แปดไร่ใช้ลูกเดียว
นี่กี่ไร่ นี่กี่ไร่
ที่จริงตามสูตรเราต้องสอง
ไอ้ แม่เจ้าปกติต้องสองลูกพ่อใช้ลูกเดียวไปไม่ได้
เออประหยัด
พอพ่อพ่อจะทิ้งช่วงอะไรประมาณอีกสักยี่สิบกว่าวันเอาอีกครั้งหนึ่งงั้น
อ๋อพ่อจะหว่านสอง
อืมต้องหว่าน
อ๋อ
รอบ
อ่า
อีกครั้งหนึ่ง
ไม่ยอมหว่านรอบเดียวแต่ใช้
อืม
เออเออ
ปุ๋ยรอบลูกเดียวต่อแปดไร่
ใช่แต่ปุ๋ยชู ใช้ถูกน้อยมาก
เออเออ
ปกติแล้วคนหนึ่งเขาหว่านไม่ได้นะบอกว่าหว่านได้สี่ไร่เดียวบอกโอ้เป็นเป็นไปได้ไม่ได้
อันนี้มันปุ๋ยในดินที่ฟางมันมันเป็นปุ๋ยมาได้เยอะเลยแหละเพราะว่า
อ๋อ
อืม
ตีเทือกเนี่ยเราไม่ได้เผาฟาง
ไม่บางคนเขาหยิบไม่ได้หนึ่งลูกต่อสี่ไร่เขาหยิบไม่ได้แต่พ่อหยิบได้
อันนี้ ได้
เออ
ได้ต้องแปดไร่
<laughs>
<laughs> สุดยอด Amazing
อ่าก็ดูนะผลลัพธ์มันเป็นยังไงอ่ะต่อแปดไร่ต่อหนึ่งลูกอ่ะอ่า
เออ เออมันก็เขียวดีเห็นไหมล่ะใบก็ตั้งไม่เฝือใบด้วยนะคะนี่เลยเดี๋ยวก็
อ่า
ต่อไปเราก็ต้องหันมาใช้ยาของ Big Boss เนาะ
ใช่เดี๋ยวอีกประมาณสักสิบห้าตอนนี้นะคะถ้าเข้าอายุสิบห้าถึงยี่สิบกว่าวันเนี่ยมันจะเลิกแตกเริ่มแตกรากถ้ารากข้าวเยอะนะคะรวงข้าวก็จะเยอะตาม
ใช่
นี่ก็สิบเจ็ดวันแล้วอีกไม่กี่วันมันก็
ขอบอกเลย กระตุ้นรากนี่แหละแบบว่าต้องใช้ตัวกระตุ้นรากแบบว่า
กระตุ้น ใช่
ให้รวงข้าวมันออกเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แล้วก็กันเพลี้ยหนอนแมลง
ใช่ใช่ใช่นะคะนี่ก็คุณพ่อไปซื้อที่ไหน
จะดูนะ ก็ที่สหกรณ์ปฏิรูปของเรานี่แหละ
ค่ะใครแนะนำคะคุณ
ไปหาใครอ่ะ
อ่าก็คุณเปิ้ลน่ะ
พ่อ
<laughs> คุณเปิ้ลนั่นแหละถูกใจถูกใจ
<laughs> ถูกใจ ค่ะ
เออนะคะก็ไปซื้อได้อยากให้คุณพ่อฝากผลิตภัณฑ์ของ Big Boss การเกษตรหน่อยค่ะว่าเป็นยังไง
อ่ะ ก็แถวนี้ตรงนี้อะไรแสงลุงนี่เขาก็ใช้เนี่ยนะคุณแสงลุงใกล้ๆกันเนี่ยอ๋อเนี่ยเนี่ยถัดไปตรงเนี้ย
ใช้ดีไหมคะคุณพ่อ อ๋อ
อืมข้าวก็สวยไหม
เออเออ
อ่าสวย
อ๋อค่ะ
อ่า
ข้าวเขาก็สวยเหมือนกัน
อ่าเขา
ค่ะ
เออ
ก็ไปเอาไอ้ตัวนี้มาไม่ใช่เหรอเนี่ยเออ
อ่า
ปุ๋ยคลุกซูเปอร์โบลิสอ่ะคุณพ่อ
เออ เออ
อ๋อไอ้สายลุงป่ะ
ฝากอ่ะ
นั่นแหละ
แฟนมงคลนะนะ ลูกลุงณรงค์อะ
ไข่ลุงนี่หมู่สองของเราอะ
เหรอ
เออ
ไอ้หมู่
อ๋อ มันเออ มันก็ไปเอาของหนูแหละ
อืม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 
อืม
เออพอจะแนะนำมาให้ใช้
สรุปแล้วเป็นยาเป็นยาของบิ๊กเปิ้ลนะคะของบริษัทบิ๊กบอสนี่
เออ
เออ <laughs>
เป็นยาของพี่เปิ้ลหมดเลยมีใครๆก็บอกว่าไปเอายาของไอ้เปิ้ลไอ้เปิ้ลอย่างเงี้ย
ให้เขาประหยัดอะเนาะก็ใช้
ครับ
เออไม่รู้จักสินค้าของบิ๊กบอสละ
ยูเรียผสมซุปเปอร์โบลิส ใช่
รู้เขาเอาดูหน้าซองเขาก็รู้แล้วว่ามาจาก
อ่า
เออ
ไหนอะไรจากไหนอย่างเงี้
อ่า
เออ
ยนะ
จะเป็นของบิ๊กบอสภายใต้โลโก้ตาเสือเหลืองเนาะคุณ
ใช่
จ้า
พ่อเนาะ
ค่ะ
จ้าจ้า
อ่าถ้าใช้ดีก็คุณพ่อก็บอกต่อ
ช่วยการันตีหน่อยค่ะคุณพ่อใช้ดีแล้วมันเป็นยัง
เออช่วยการันตี
อ่า
ใช้ดี
ไงคะ
ว่าเยี่ยม
นะใช้ดีมากๆเลยล่ะเนี่ยเนี่ย
ค่ะโอเคเลย
ไม่มีใบเหลืองเขียวครบเลย
จ้ะ
ไม่ได้ระบาย
สรุปแล้วนะคะอ่าต้องขอขอบคุณนะคะคุณพ่อมากเลยนะคะที่ให้บีนะคะ
เออ ค่ะสวัสดีสวัสดี
ค่ะ
ได้ครับ
มาถ่ายทำนะคะในในนานะคะที่ว่าใช้สินค้าของซูเปอร์โบลิสแล้วเป็นยังไงเนาะ
ค่ะ เออ
เดี๋ยวเอาไว้เรามาดูอีกทีตอนที่ข้าวเริ่มงวยเริ่มออกรวงแล้วนะคะว่าผลผลิตของคุณพ่อนั้นจะเป็นยังไงนะคะเอาไว้ติดตามนะคะกับ
ใช่
Big Boss ลุยทุ่งค่ะ
ลุยทุ่ง
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอค่ะสวัสดีครับ
ค่ะ